หาชิฮู้ข่าวเมื่อเช้านี่ ผู้น้องแต๋ว ว่าสิตั้งใจมาหาแหละแต่บ่ฮู้ว่าพ่อน้องตูนเพิ่นเสีย
แม่น
โทรถามว่าแต่เอ้ยแม่น้องตูนเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่วะ สิเข้ามาหา โดยไปเข้าไปก่อนป้าแป๊บนึงป้า
อืม
ประมาณไป ดี ทางพอหาของน้องตูนเนี่ยเพิ่นฝากเงินมาแต่ว่า ตูน แต่เมื่อนั้นน่ะมาบ่ฮอดฝนตกแห้ง
แม่น
เนาะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องไงเนาะโดยกับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเบิดสู่ๆสุขคนให้พี่น้องเลยมื้อนี้ทางสบุญก็ได้มาฮอดเพื่อนของ น้องตูนที่เก่าที่เดิมเนาะที่สบุญเคยมาหาน้องแตวนะให้พี่น้องเลยที่เคยหมกจอดรถจอดลาเนาะ ก็ได้เข้ามากินทานน้ำเพลินมานี่ทางพ่อน้องตูนให้พี่น้องเลย มาเยี่ยมมายามรถคันเชื่อมาในงานนี่ได้เนาะ
แม่น
อืม คนกะหลายอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย คนกะ
โอ้ มันก็มาหลายอยู่เลยเนาะ
แม่นคนมาในงานกะหลายอยู่เลย
ใช้บัตรนี่เพิ่นอยู่ทางไหนบัด
น้องตูนต้องไปบวชไปยักเนาะ
ฮะ
เข้าไป
ใช้เพิ่นอยู่พุ่นบ่
เพื่อน โอ้ต้องไปสร้าง สบายดีแม่
เนาะ
เห็นตาตะลน
ทางแนวอะไรกัน
ไป โว้คุยกันเพื่อน
ฮะ
เฮ็ดกินกำลังเฮ็ดกินทางนี้ ไปเฮ็ดไปซิมไปวะ
น้อยสบายดีเด้อ
ย่อย่อแล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวปะเดินเดี๋ยวแนะนำ มามาพี่มาพี่ เอาไป
<laughs>
คุณเสียเมื่อไหร่ เสียว่านี่ เออ
เมื่อวาน
แต่ว่ามื้อซืนนี่วะ
อ๋อ
เอ้า คนมาเลย โอ้โหนะ
พุ่นบ่ ทางเงิน
เมื่อวานนี่ตอนเช้าเช้า สี่โมงอันนี้เพิ่นเตรียมไปแล้วบ่เนี่ยนะ
พอเพิ่นไปไวเนาะ
บายนี่แหละ ใช่ก็คือบวชนางขาวบ่ บวชได้ด้วยกันบ่ ถ้าจะใครนะ นางตูนมันก็บวชนางขาวบ่ จุดละผูกหรอกจุดละ ลายได้เนาะ
โอ้ผู้อันน้องออมสินก็บวชนางขาวบ่
ผมสิก็บวชบ่แม่ โดย อ๋อ หาเชียนได้ บ้านเฮาแบบผู้ชายมันจะบวชเป็นตัวเนาะ
แม่น
เอามาไปเบิ่งอยู่ ยางรู้ไง ไปไปเบิ่งไป
ไปไป
เข้าไป เออหลังนั่นแม่เด้อ
โทษเด้อไป ไปเลยไปเลย
เอามาไว้โทรศัพท์หั่นเอาไว้ เออเอามาไว้โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ฮะ
เออทั้งนั้น
โอ้คนได้แม่น้องตูนมา
อืม
โทรศัพท์นะ เออเด้เป็นนั่งข่าวแล้วนี่เนาะ
เออ
สบายดีล่ะ สบายดีเด้อนั่งข่าวเนาะเออดีแล้วบาทนี่
แม่น <laughs>
บวชนางขาว โอ้แม่นั่งกู
อืม นั่งไห้อยู่แล้ว
ยังหายอยู่ แล้วอดเอาได้ด้วยเอ้ย หมู เป็นไงสันเนาะ
แม่น
บ่ได้ฮู้นะเอานะ หาสิฮู้ข่าวเมื่อเช้านี่ ฮู้น้องแต๋ว ว่าสิตั้งใจมาหาแหละแต่บ่ฮู้ว่าพ่อน้องตูนเพิ่นเสีย
แม่น
โทรถามว่าแต่เว้ยแม่น้องตูนเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่วะ สิเข้ามาหา โดยไปเข้าไปก่อนป้าแป๊บนึงป้า
อืม
สิโล เพิ่นในสิ
เพิ่นสิไปแล้วบ่เพิ่นสิลงแล้ว
ไปบวชมาแล้วบ่ ยังโอ้ยสิลงวัดบ่ตอนนี้
เฮ้ย
กลับบ้านเนาะ นี่เพิ่นกำลังสิเตรียมบวชให้พี่น้องเอ้ย เออขอโทษด้วยแม่เด้อ
โทษเด้อ
นั่งที่ก็ได้แม่นั่งที่ก็ได้ นั่งที่ก็ได้ไม่มีเลยเนาะ ไม่นะ
อืม แม่เอาแม่น้องตูนขึ้นน้องไก่แท้ คือบ่มานั่งพี่
ขอโทษเด้อนางขาวเด้อน้องเพิ่นจะไปบวชเลย
เออ
โอ้โหพี่น้องเลย ทำใจแล้ว มีใครมันยังเป็นเนาะ
แม่น
บ่ได้ฮู้อีดี เพราะว่าเมื่อฝนตกแห้งๆนั่นว่าสิมาหาแล้วแต่ว่ามาฮอดแต่เพื่อนน้องแต๋ว บ่ได้มาฮอด
นั่งลงอ่ะ อืม
ยังว่าเพิ่นไปกระทันหันไปให้เพิ่นป่วย แต่เฮิงเติบแล้วบ่
เออเพิ่นย่างได้เป็นไปได้ เฮิงแล้ว ประมาณปลายนี่แหละเพิ่นเป็น
ดี ทางพ่อหักของน้องตูนเนี่ยเพิ่นฝากเงินมาแต่ว่า ตูน แต่เมื่อนั้นมาบ่ฮอดฝนตกแห้งน่ะฮอดแต่เพื่อนน้องแต๋ว
แม่น
บัดมื้อเช้านี่หั่นโทรหาน้องแต๋วบัดนี้ ว่าสิบ่ให้เจ้าอยู่เฮือนถ่านะคิดว่ายันว่าหน้าฝนหน้าหยังได้ไปนำให้นำหน้าได้เยี่ยมบ่อยู่ อยู่อยู่ดอกเอ้ยเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นสิส่งสการมื้อนี้
น่ะ
ส่งสการหยังวะ
เออ
ว่าพอน้องตูนเพิ่นปะ เสียได้โดดใจเฮาก็ว่ำเลยบาดนี้ โอ้ยว่ะ
เฮาก็พยายามที่ให้เพิ่น อันอยู่เป็นคนแต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากอยู่นำไปเอาออกซีมาอยู่ดงเห็นแล้วเมื่อใส่อยู่เฮือน คันสิจะไปเพิ่นบัดย้านเพิ่นบ่รอดกลางทาง
เอาสั่นบาดนี้ อันนี้ค่ะ แม่กันขอดิจิเตอร์ตูนเด้อ ที่มันเคยฝากมาตลอดเลย เราฝากมาให้น้องตูนใส่ซอย
แม่น
ตะกี้หันเนาะวันนี้พอมีตัวนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นกะฝากมาช่วยงานเลยเด้อ โอ้ยอ่ะสองล้านเด้อ
ได้ เป็นรักเด้อ
ฝากขอบคุณขอบใจทั้งพอดิจิเตอร์
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฮักคิดฮอดคิดตน ผู้ข้าก็มื้อนี้ ผู้ข้าก็คือเห็นนั่นแหละ นี่
น้ำเบาบ่ได้เนาะเป็นหยังเนาะ
แม่น
เข้มแข็งได้เพื่อลูก แม่นเบิดบ่อย
สี่คน
อันนี้หันน้องแต๋วเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นฝากมากินทานนำเด้อ นี่ของน้องแต๋ว เพิ่น ถือไส้ดื้อมาก็ช่วยยังบ่ได้ดอกเพิ่นเลยฝากมา
แม่น
ตูนเด้ยเบิ่งแม่เด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
แล้ว เบาไล่เพิ่นมามื้อนั้นก็มาเบิ่ง
เสียเมื่อไรมันเราเสีย
มาเมื่อซืน
เสีย
สี่โมงสี่โมงเช้า
เสา
ซีนี่ก็เพิ่นก็
ไปเลยเนาะ
วันเสาร์บ่วันเสาร์กับเมื่อวานนี่นะเนาะ
สี่โมงตอนวันเสาร์
เมื่อวานตอนวันเสาร์เมื่อวาน พอดีตอนเช้าบ่ สี่โมง
หน่อยคือกำลังคือกำลังเตรียมไปได้นี่เนาะ แล้วอาศัยเพิ่งเสื้อแมนได้เพิ่งปัญญาแล้วบัดนี้ เออเงินสร้างก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วจากลูกจากเต้าไปเลยเนาะ แกงกันแล้วเด้อเด้อ
แล้วอายุจักปีแล้วนี่ ฮะ
จักปีเรา สามสิบพอดี
อ๋อสามสิบ
เข้มแข็งแล้วเจ้าอยู่บัดนี้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าสี่คน ใส่ซองเลย เสียใจนำเด้อเนาะ เฮาก็ฮู้ว่ากะทันหันไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบ บ่ฮู้ว่าสิเสียไวปานนั้นมาล่าสุดเฮามามอบเงินให้เราก็นั่งเว้าจังๆยังอุ้มตำอยู่เนาะ
แม่นแล้วก็ยังย่างไปมาอยู่ตอนนั้นน่ะ
เพิ่นก็เป็นไว้
ไปซั่นน้องอย่าเราน้องตูนเพิ่นลงไปบวชนางขาวเด้อ
แม่น
น้องตูนเด้อ
โอเคว่าอวยพรอะไรแม่ อวยพร อวยพรผู้ใหญ่ใจดี
พ่อฮักเจ้าอะไรล่ะไอ้พอได้
เออ พอหักเจ้าแหละพอลิกเตือนน่ะที่เคย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ฝากเงินมาให้ ค่ะ ขอให้ร่ำรวยเข้มแข็งให้ร้อยเท่าพันเท่า ให้มีเงินมีโชคมีลาภมีรวยเด้อเฮงๆปังๆเด้อ ที่มอบเงินให้น้องตุ่นในมื้อนี้ ค่ะก็บ่เป็น น้องตูนเว้าบ่ได้เนาะล่ะนะบ่เป็นหยังนางเอ้ย มัน ตื้นตันไปเบิดเลย
แม่น
ไปซะน้องสิออกไปข้างนอกก่อนเด้อเด้อเนาะ
นั่งตังข้างนอก
เลยเลย น้องแตว พร้อม ไป เลยเลย ไป สิได้กลับออกพุ่นนะบัดนี้เนาะ
ข้างนอกเนาะ ไปทางเด้อแม่เด้อออกไปนอกก่อน
เล ยไป
ตา
<laughs> โทษเด้อ
ไปให้ตังบ้านอะไรกูแล้วเนี่ย เนี่ย ไปให้ตังบ้านอะไรกู
โทษเด้อก็โทษเด้อ
เอาไปเช่าข้างนอก
เลยเลยเลย จึ๊บ
โอ้ยพี่น้องเลยเห็นแล้วก็ ใจ ตาไหลน้ำบ่ได้ เนาะ
แม่น
ทำไมน้องตูนก็ จังไรมันเป็นไปแล้วนะ นางไปบวชนางของนางสาวตอนนี้ โดยโดยโดยแม่ เพิ่นมีรถไปอยู่บ่ ไปบวชนางอันไปวัดเนาะ
จังว่า เพิ่นก็สิมีนะรถหลายคันอยู่
หลายอยู่เนาะ หน้าใกล้ได้นาง
<laughs> เออ ไป
บวชนางสาว
Em em rêนี่เปล่าไม่ได้ ไร ครอบครัวแบบนี้ ธรรมดา
อ๋อ
ไปฮอดเนาะ
กัน นาวนางตะวันต้นมา เปล่าเพื่อนาง นางมา ชัดเราเราบักเด้อ ของอะไรเดี๋ยวนี้เด้อไหนเด้อ ในช่องเดียวล็อกเด้อ
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นว่าได้ใด
ยันแดด
ยังจะ
โอ้
ยันแบบว่าเวลาไปปราสาทเด้
มันฮ้อน
ขาปกเนาะ
อืม
มันเป็นมัดแขนนี่ไปบวชมาเลยได้แม่นบ่ไปลงวัดมาแล้วบ่
แบบว่าก่อนสิลงบ่ก่อนสิลงเพิ่นผูกแขนให้นะ เอ้า เออ
แบบเรา
เนาะ
ผู้เป็นแม่ได้หายนะ
แม่น
ไปไปนั่งขึ้นไป
ไปไป
มันไป
ป้าเดินน่ะเป็นยังกัน
เลยเดี๋ยว อ่าเธอเนาะ
หมู่เฮาก็จะกินข้าวบ่ลงได้เห็นมันสกสาวแบบนี้
<laughs>
อ๋อเนาะ เป็นคือมันตีซองให้บุญเลยเนาะ
แม่นสามมื้อวะ
สามมื้อมื้อนี้ จังเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะแจ้ง เอฟซี
แม่น
เพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นเคยติดตามน้องตูนนี่แหละ
นี่แหละไปเอาซองไปให้น้องนั่นเพิ่นฝากให้น้องแตววะ
แม่น
ก็พอดีไปนั่นอยู่เรือนน้องแตวนั่นแหละ
ฝากน้องแตวซองหนึ่ง
แม่น เพิ่นนางเอกว่าไรย่อมาเลย อ่าเธอ
กินสองคนนี่คือไฮไลท์แท้
เนาะ <laughs>
นั่งกินน้ำกันไหม
น่ะ
ไม่สร้างลำไพ่ลำหน้าเราบอก
ทั้งเงินทั้งพระเอกฮู้หรือว่าทั้งพระเอกอ่ะ
เอ็ดว่า
ฮู้หรือว่านี่ว่าเราเสีย
แล้ว
ฮู้แล้วเจ้าอ๋อ
เราอยู่ใช้อยู่เหนือว่าตอนนี้อะไร
มาแล้วเมื่อกี้นี่ก็ไปเลยเด้
เอ้าเพิ่นอยู่บ้านนี่ว่าซะ เอ้าว่าเพิ่นขึ้นเหนือบ่ได้แม่นบ่
ลงมาเมื่อคืนนี่
อ๋อ
อยู่เพื่อนว่าอะไรตอนนี้นะ
ไปเลย
ไปไทย
ขึ้นพลัง
โอ้
อ๋อเพิ่นไปกับไผ
ขี่รถจักรไป
อ๋อ ไปหาสะพรบ่
เอาแม่กินนะพ่อแม่มามามา เมีอะไรมานั่งทำกันได้
<laughs>
นั่งชองก้นจ้องตากันอีก
เนาะ
อายได้เนาะ
<laughs> เออ โอ้ยลาเนาะ ให้อะไรทั้งนั้น
ตีเราแล้วเนาะ
แม่น
ใช่อยู่น้ำตั้งแต่นั่นจะเป็นเพื่อนหลังนี่แหละเพื่อนยา มามามา
เอากินกินแม่สร้างมา
แม่
เอาตั้งมานั่งนี่
หลับหลับสิ้น
อืม
ได้ยินแบบซี่ข่อยก็ยังกินข้าวบ่ลงเลย
ผู้ แม่น
ได้ยินเสียงไห้
ผู้นั่งข้างหลังแม่น้องตูนกินนี่บ่แม่แล้วน่ะ
แม่แม่ผู้เสียเนาะ
อืม แม่น
ผู้ร้องไห้อะนะ
ผู้แล้วให้เดี๋ยวนี้แหละอ่า เอาเนี่ย
คนยังเต็มอยู่เนาะ
แม่นี่ก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าแบบขามาแข่งเนาะกินข้าวน้ำกัน
ให้เอาแม่สร้างก็บอกมานั่งผมม มีตังค์บ่โอ้
มามากินแล้วบ่ กินแล้ว อยากกินแล้วก็มานะอ่ะกินพ่อ
อืมแม่น
นั่นเนาะ
ในตัว ตัวขึ้นมาแล้วเพิ่นสิไปได้เด้นี่เนาะ แม่นบ่
ลงวัดก่อน ทัวขึ้นมาแล้ว
อืม เพิ่นไปไวแล้วมันหน้าเวียงเนาะหน้าเวียงหน้าฝนนะช่วงนี้
ให้แม่กินละ
กิน
อ่ะกินสองคนบ่
อืม เนาะ
กับแม่เล่นอยู่เฮือนหั่น
เบิ่งซะ
เอาละ ยังยังไม่หลับ
ไผก็หามีน้ำช่วงนั้นฝนตกแห้งว่างั้นเด้นี่ <laughs> แม่น
กายยังบ่ได้งาม
เอาเอาคิด นั่นก่อนเนาะ
อ่ะเนาะ เออ ทางยาพ่อคุณมาได้ มาขึ้นเพิ่นมาแล้วก็ลุเพิ่นไปสวดมนต์แล้วก็เป็นลงไปแล้วบัดนี้
เพิ่นคือมาบุญได้
แม่นขึ้นมาบุญให้ รถน่าใช่เลย รถไอ้ที่ว่าเพิ่นแก่หีบแก่โลงได้รถอันที่เป็นหลับนะ
มีบ่แม่นบ่บ่มีบ่แม่นยังบ่ทันมา
บ่บ้านดอนปลาไหลหั่นเด้ บ้านดอนปลาไหล
พอที่มีรถกูโดยเฉพาะเด้
แม่นเพิ่นเพิ่นสิมีรถของเพิ่นแล้ว
รถ
นี่รถนี่แหละนี่รถอันนี้แหละนี่เต็นโต๊ะนี่แหละ
ได้แต่ว่า
เออ
อืม
เต็นโต๊ะ
เพราะว่าที่มีรถอันใด
ฮอดบ่ายเพิ่นก็มาฮอดเวลา
เอาไปปราสาทโดยเฉพาะ อ่า อ่าสัน เดี๋ยวเป็นงานโศกเศร้าให้พี่น้องเลยงานบดีปานใด ทางออมสินฝนสิตกห้ามก่อนได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่แม่ออมสินน่ะไปเฮ็ดเวียกมาน่ะแต่เฮิงน่ะบ่สิน
บ่โอ้ยไปเฮ็ดงานได้สี่มื้อ
งานสี่มื้อ
โดย
เอ่อ
แม่กินฮอด
แม่กินฮอดโทรให้ลูกมา
โอ้ยลูกมา แม่กินฮอดลูก
อ่า
เนาะอยู่กันแม่มาแม่มันอยู่ว่าเนาะ
อยู่สองคนแม่ลูกติ
ไปลองเบิ่งว่าได้สี่มื้อมาหับได้เด้อเอาก็ออกไปหับนำทางเอา
บ่มี
เฮ็ดงานหยัง
เป็นงานขายขายเครื่องขายน้ำขายขนม อยู่ในเซโนหั่นเด้นะ
โอ้ได้แล้วแม่เอ้ยนี่ก็ลายเลย โดย ขอบใจขอบใจ นี่ก็กินโบ๊ทอะสองคนกินนี่ เนาะ อ่า อันนี้กินข้าวกินน้ำ
อืมเราก็เอามาอย่างเนาะ
อืม
ตอนนั้นกันบ่เวียดได้กันคน
งานนี่บ่เป็นบ้านเฮาได้เนาะ
แม่น
ก็บ่เคยเห็นเนาะ โอ้
มันมามันมาพบนี่บ่ บ้านนั้น
โคก ก้อยโคก
ก้อยโคกนั่น
โอ้
เออเนี่ยบ้านก้อยโคกบ้านบ้านก้อยโคกอันนี้วัดบ้านก้อยโคก
โอ้ย เอาเนาะเพิ่นกำลังขึ้นมาเอาบุญให้เอาบุญให้แล้วก็พอหลังจากเพิ่นลงไปก็แม่นเลยบัดนี้
แม่น
ส่งเลย ก็ไว้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าสั้นคลิปนี้ก็ทั้งสบุญกับสิโจไว้ทำนี่ก่อนเนาะ จนจนกลับใจกันมาเนาะ
อืม
โอ้
เออคือเขาว่าพ่อเพิ่นเสียบ่
เสียแล้วประทันหากันแล้วเนาะได้สองสาม
อืม เพื่อนเราอยู่ไสเพิ่น
สุดนั่นเด้บ้านต้นนั้นเงินมันก็บกเด้ต้นมันก็บก
โอ้
เนาะเฮือนพ่อเพิ่นน่ะนะ อืมใกล้กันกับเพื่อนเพิ่นน่ะบ่
โอ้ย อ่ะสั่นเนาะ อ่ะ สบายดีไอ้
ตอนนี้
โดยกินแล้วบ่ข้าวนี่
กินอะไรกันเลย
โอ้ เห็นแทหัวด้วยชิไปเอ้ยว่าชิบวชนะ
บ่แล้วบนพอได้พอ
โอ้บวชน้ำพ่อ
อ๋อ
ได้ยินข่าวว่าพ่อเสีย
เฮ็ดบุญแล้วบ่
เฮ็ดแล้วแล้วแล้ว
อ๋อหาเฮ็ดบุญแล้ว
โดย
เฮ้ยมาตีอยู่ตรงนี้วันเดือน
คิดว่า คิดว่าไม่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านมาก็บ่ค่อยเห็น
คือบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้
บ่เคยไปตลอดเลย
อ๋อ
ไปหาแนวกินมาขายบ่
เออมาในค่ายแล้ว
อ๋อ นั่ง
โอ้นั่งหาไปหาโต๊ะมานั่งเลยไหม
นั่งสูงดี
นั่งนี่บ่ได้นั่ง
หาโต๊ะมานั่งไป
อืม แล้วมากินข้าวนี่
กินอะไรกินอะไร
กินแล้ว
กินแล้ว อ่า อยู่กับลูกกับเมียคือเก่าบ่
เมียจะเมียปลาแล้วปลาเมียได้ปลาเอาไปเอาปลาเมียได้เมียไม่ได้ปลาเมียปลาแล้วเทิง
เอ้า เมียเมื่อปะ อยู่กับไผซะเดือนนี้น่ะ
อยู่เดียว
อยู่ผู้เดียวอยู่เฮือนนั่นนะ
อยู่กัน
ลูกเต้าได้ซะ
เขาเงินแม่เขาแล้ว
เอ้า
อืมเจ้าให้บ่ให้เมียบ่
ไม่ได้ให้แล้ว
ตีเมียเจ้านี่
บ่แล้วบ่ได้ให้แล้วบ่ตีบ่ได้ตียังไม่เลี้ยงตัวนี้
เออ
หาเลี้ยงเขาบ่กุ้มบ่
บ่แล้วเลยหาเลยเขาคุ้มแล้วมือกับมือเนาะ
เออ
ก็นั่นแล้วเลี้ยงเขาบ่กุ้มแล้วเขาจะมือปะ
แม่
นั่นแล้วอ่ะ
อยู่เนาะก็หา อยู่มันน่ะบ่ได้เนาะ
มันบ่ไร
เออตีแล้วเนาะเราก็หาอยู่เราก็
เฮาคือมือแบบนี้แล้วไป
อืม
เมื่อแต่เฮิงได้อ้ายเมียนะ
เฮาเติบแล้ว
เมื่อแต่เฮิงเติบเลย
เดี๋ยวนี้อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียว
อ๋อ
อ๋อโดยโดย
เมียหนีป้าอีกโอ้เนาะ
เมียนี่ปะ
เขาอยู่ให้เขาเมื่อ
เออ
อืม
เมื่ออยู่พุ่นเพิ่นเมื่ออยู่กับไผเมียน่ะ
อยู่กับแม่เขา
โอ้มียังพ่อแม่เพิ่นยังอยู่บ่
เมียแม่พอบ่มีมีแต่แม่
พิดเถียงกันบ่
อ๋อ
เถียงกันนั่นนึงแล้ว
เถียงหน่อยนะ
มีให้กันหยังน่ะ
บ่เถียงไร ฮะ
ให้ให้กันเรื่องหยัง
มีเรื่องหยังจังว่า
ไม่หาหยัง
เรื่องหาเงินหาคำซื้อข้าวซื้อน้ำบ่ทัน
อืมไปขายเครื่องบ่เอาเงินมาให้เราไปจัก
เออ
มากันให้เลย
เฮ็ดว่าขายเช้าไม่เราหาพัน
อืม
บ่แล้ว
ที่เหลือไปเก็บเบิด
กายชาให้เขาเช้า
เอ
อืม่
อ
มาเก็บว่า
คนละครึ่งอย่างนั้นกันเนาะ เช้าก็คนละสิบเนาะ
อืมเฮ็ดว่าขายมันคือขายหอยเดือขายห้าสิบเอาไปให้เราเช้าพัน
บ่แล้วเขาก็ให้เขาทำเจ็บเขาแต่เช้าวันนี้เลย
อ่า แหม่อยู่ร่วมกันบ่ได้อะเนาะ
คือว่าแหล้ว
เพิ่นคือว่าหั่นแหละ
อยู่ร่วมกันมาลูกจนใหญ่ไปเลยเนาะ
โดย
เออมันจะ
เดี๋ยวสิมานี่กันลูกใหญ่ติ
มาสิมาบ่อน
บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่ก็บ่อยู่ลูกใหญ่แล้วก็โย
เขาตรงนี้นี่นะ
ลูกจนใหญ่แล้วเฮ้ย
อ่ะสันเนาะเห็นให้จอยเราชายโสดแล้วบัดนี้ อยู่ตัวคนเดียว
แม่
เมียหนีป้าเลย
อืม
ให้นะเมียอยู่ว่ามือละเมียหนีป้านะ
ให้แล้ว
ให้
ไปไม่ได้ให้นอกไป
เดี๋ยวนี้ได้ยังไงอยู่บ่
ให้
มันนี่ไปให้แล้วนี่ มันเขากินฮอดเลยเด้ แต่มือมาได้
ให้จักมือให้จักมือ
ห้อยสามมือสี่มือหมดแล้ว
สามสี่มือพู
เออสามสี่มื้อพู
เออไต่ตัว
ไปแต่เฮิงนี้จะฟังว่านี่
เอองั้นทำอยู่นี่ก็ได้
ฮอดแล้วบ่เดือน
ว่าแหละ
เอา
อืม
โอ้ แต่พอจังว่ามาบ่เห็นเนาะ
มาเถื่อคือเห็นเพื่อน
มาแล้วเงียบอยู่เฮือนน่ะ นึกว่าไปนอนให้นอนนาบ่ว่า
ให้ ให้ละเมียสามสี่มือพุ่นนะวะ เนาะ
อืม
กินฮอนยังกินฮอนลูกคนนะเมียกินฮอนเนาะ
เอ้ยแม่นบ
โอ้ให้คิดว่าดู
บ่แล้วกินฮอนลูกกันแล้วเนาะ
่ เออ พี่น้องลูกก็ไปหาใกล้ๆนี่
โอ้ยไปหาบ่ได้เลย
ฮะ
ไปหาบ่ได้
เป็นหยัง
บ่ได้
เพิ่นบ่ให้ไปบ่
เพิ่นบ่ให้ไป
เมียบ่บ่ให้ไปน่ะ
เมียบ่ให้ไป
อืม
ไปแล้วเขาสิควายเอาไม้ใช้เขาให้เขากิน
โอ้
ถ้าไปหาเมียเนี่ยเพิ่นจะกินฮีดน่ะกินควายเลย
กินควายจน
เจ้า
ป้
ป๊
แม่
า
าโธ่
เจ้าก็ไปซื้อตลาดเอาได้จักโลหนึงมาให้เพิ่น
มีเงินนี่แล้วเนาะ
<laughs> เพิ่น
ว่ามีอยู่บ่มีเงินกินเงินยากดอกว่า
เออ
โอ้คือว่าได้เนาะมีเงินแสนหาก็ดีแล้วเหรอโลงแสนหาสิเนี่ยเนาะ
โอ้โลนึงแสนห้าบัดนี้เพิ่นกินบ่แม่นแต่โลเดียวได้บาดนี้
แม่น
ตุ้ยเขา
<laughs> หลาย
เนาะ
เนาะ
โล
ตุ้ยเขาลาย้
โอ บ่เนาะ คิดว่าควายเป็นโตแหล้ว
แม่น อ่ะสันโอเคคลิปนี้กับทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะมีแต่รอเบิ่งว่าพี่น้องเอ้ยถ้าสบุญยังอยู่ทันกะสิออกไปส่งสการเพิ่นแล้วก็แม่นออกมาเลยเนาะโดยเพราะว่าทางออกพอดีเลย
เออ
โดย ไปสันคลิปนี้เด้อจอยเด้อสู้ๆได้เด้ออ่ะสบายดีเด้
เออ สวัสดี
อเนาะโดยไป
อืม มี
ไปสบายดีเด้อแม่เด้อโดยไป